สวัสดีครับ พบกับผมพี่บายใจดีนะครับ วันนี้ มาประกอบ รางใส่อาหารวัวครับ ใส่น้ำใส่อาหารวัว ส่งไปสุรินทร์นะครับ วันนี้ 3 ชุด นี่ครับ เหลือแค่ขั้นตอน ทาสีแนวเชื่อมครับกันสนิมนะครับ แล้วก็ประกอบถังเข้า เสร็จเป็นอันเสร็จพิธีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายโครงสร้างนิดหนึ่งนะครับ ความกว้างวันนี้ก็เป็น63นะครับ วัดนอกนะครับ วัดนอก 63 ความยาวเนี่ย 97 นะครับ แก้แบบนิดนึง แล้วก็สูง 50 55 ครับ ก็อันนี้ไม่ได้เอามารองถังครับนี่ตัวนี้ เอามาให้ขามันแข็งขึ้นนะครับ กลัวมันจะพับอย่างนี้ครับ กลัวมันจะพับอย่างนี้ แต่ถ้าฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ ฝั่งนี้มันเป็น ความหนาของเหล็กมันแข็งอยู่แล้ว กันขาพับนะครับ ใช้เหล็กทั้งสิ้นก็ เส้นกับอีก6เมตร30เซนนะครับ6เมตร33เซน แต่ถ้าใคร ทำเองนะครับก็ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็เหล็กหมดเส้นหนึ่งนะครับ6เมตรครับ นี่แต่ผมทำให้ลูกค้าผมก็เลยใส่นะครับ ป้องกันให้ขามันแข็งแรงขึ้นครับ หรือถ้าใครยังไม่ใส่เลยก็เป็น เหล็กกล่องครับ แนะนำเป็นนิ้ว2หุ่นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ นิ้ว2หุ่นราคาจะถูกครับ เหล็กตัวนี้ขึ้นแรงมากครับ ผมทำส่งลูกค้าล่าสุด เส้นละ230ตอนนี้290ถึง216บาทแล้วครับ ขึ้นมาแบบ โอ้สุดๆเลยครับ ค่าเหล็กเนาะ ถังนี้ก็ ใช้ใบตัดกระเบื้องครับ ตัดเนียนสวยมากครับ ใบตัดกระเบื้อง มันจะมีเส้นแนวของมันอยู่เนาะ นี่ครับ จะมาทบทวนอันนี้ 97 อันนี้ 63 เซนขาผมใช้ 50 เซนนะครับ รวมอันนี้ด้วยเป็น 55 นะครับ ก็ถังยิงศัตรูยิงสันไทยครับ ใช้ประมาณ 12 ตัวครับ 12 ตัวครับ เพื่อความแข็งแรงครับ โอเคนะครับ ท่านใดจะสั่ง ผมจะลดสเปคเหล็กลงแล้วครับ เป็นเหล็กกล่องนิ้ว 2 นะครับ เพราะว่าเหล็กอันนี้ขึ้นราคาสูงมากครับ แต่ถ้าใครจะสั่งเหล็ก2คูณ1นิ้ว แต่ต้องยอมรับราคานะครับ น่าอัพเป็นราคา 950 นะครับ ถ้าเหล็กนิ้ว 2 จะเป็น 850 เหมือนเดิมครับ เพราะราคาเหล็กโหไม่รู้เป็นไรขึ้นแรงมากครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไปครับ น่าจะพันต้นๆครับ ไม่เกิน1,100นะครับ ราคารวมส่งแล้วเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้ารอบหน้าเนี่ยคงไม่แน่นะครับ โอ้แพงมากครับ ผมจะส่งแฟลชนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ